อ่ะเรามาดูระเบียงที่ ค่อนข้างใหญ่สำหรับบ้านจัดสรรแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าบ้านที่ผู้รับเหมา ลูกค้าจ้างผู้รับเหมามาสร้างนะครับ สิ่งที่ผิดพลาดของการออกแบบคืออะไรรู้ไหมครับหนึ่งเลย ระเบียงตัวนี้ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ กว้างมากนะครับ ผมทดสอบโดยการขังน้ำเอาไว้นะครับ แล้วก็ดูว่าระบบน้ำอ่ะโฟลไปทางนู้นหรือเปล่า ตรงเนี้ยเขามีรูระบายน้ำแค่จุดเดียวครับ ตรงเนี้ย นี่ผมปล่อยมาประมาณห้า ห้านาทีได้ครับ น้ำยังไม่หมดเลยเห็นไหมครับ ผมก็เลยต้องแนะนำทางลูกค้าไปนะครับ เจ้าของบ้านนะครับว่า ควรมีท่อระบายน้ำตรงนี้อีกสักจุดหนึ่งก็ยังดีครับ เพื่อให้มันระบายน้ำไปฝั่งนู้น นะครับ ไม่งั้นตรงเนี้ยมันก็กว่าจะไหลวิ่งมานี่แล้วก็ออกไปทางนู้นนะครับ ใช้เวลานานมากดูนี่ยังไม่หมดเลย มันน้อยไปครับตรงเนี้ย เนาะ โอเคครับ ออกแบบแล้วก็ต้องดูการใช้งานด้วยนะครับ